สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะนำธนบัตรชนิดราคา 1 บาท แบ็งค์ไถนามาให้ชมกันนะครับ ธนบัตรที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเป็นธนบัตรแบ็งค์ไถนารุ่นที่ 2 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นธนบัตร แบ็งค์ไถนารุ่นที่ 2 นะครับ สังเกตนะครับ ข้อความตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีอักษรคำว่ารัฐบาลสยามนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีข้อความธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ อันนี้คือรุ่นที่ 2 นะครับ ส่วนธนบัตร 1 บาทแบ็งค์ไถนารุ่นแรกนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีตัวหนังสือนะครับเป็นข้อความนะครับ สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นสินตราสยามนะครับ ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรแบ็งค์ไถนารุ่นที่ 1 นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อความนะครับ สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นสินตราสยามนะครับ ธนบัตร รุ่นนี้นะครับ บริเวณซ้าย นะครับ มุมซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นรูปพญาครุฑนะครับ ส่วนตรงกลางธนบัตรนะครับ ก็จะมีอักษรคำว่า 1 บาทนะครับ ธนบัตรที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นธนบัตร ผ่านการใช้นะครับ เมื่อวานมีลูกค้าเอามาขายให้เรานะครับ เรารับซื้อจริงนะครับ วันนี้เราก็เอา มาให้ชมกันนะครับ เรารับซื้อจริงนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ นี่ครับเหตุผลที่นักสะสมนิยมเรียกกันว่าแบ็งค์ไถนานะครับ สังเกตบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นพิธีจดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับ เนี่ยครับ พิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับ เนี่ยครับสวยงามคมชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแท้นะครับ เราส่องดูแล้วนะครับ เราก็จะมีแว่นขยายส่องดูนะครับ ส่องดูเนื้อกระดาษนะครับ เนื้อกระดาษตัวหนังสือรายละเอียดหมึกพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นธนบัตรของแท้นะครับ สังเกตบริเวณนี้นะครับ ลักษณะทั่วไปของธนบัตรนะครับ ก็จะมีตัวเลขไทยนะครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็นตัวเลข1นะครับเป็นเลขอาราบิกอยู่ด้านขวานะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็เป็น พิธี จรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับ ในกลุ่มนักสะสมก็นิยมเรียกกันว่าแบ็งค์ไถนานะครับ เราจะเห็นนะครับว่าซองพลาสติกกับธนบัตรนะครับ พอดีกันเลยนะครับ ไม่มีช่องห่างที่มากเกินไปนะครับ จะพอดีกันนะครับ ธนบัตรที่มีลักษณะการขาดการเปื่อยแบบนี้ครับ วิธีที่จะเอาธนบัตรที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปในซองพลาสติกนะครับ เราได้ทำคลิปวิดีโอนำเสนอไปแล้วนะครับ ถ้าทำตามวิธีที่เราเสนอไปนะครับ มันก็จะไม่ยากนะครับ ใส่เข้าไปได้ง่ายนะครับ ธนบัตรก็จะไม่มีการฉีกขาดเพิ่มเติมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ